ก็คือได้เข้าใจว่าการที่เราได้เจอปัญหาเจออุปสรรค เราขาดอะไรไป เราต้องไปแก้ตรงจุดนั้น เข้าใจใช่ปะถูกไหมจากการที่เราเคยปฏิบัติ
ค่ะ
แล้วเราห่างหายไปเลย อันนี้มันเป็นการจี้จุดแล้วก็ตอกย้ำว่าเราต้องทำนะ เหมือนกับเทพเทวาที่เราบูชาอาจารย์นำพาให้ลูกมาหาแม่แล้วให้แม่ช่วยเตือนให้หน่อยว่าทำหน่อยนะ ใช่ไหมอย่าดื้อนะ อย่าละเลยนะ ใช่ไหมถูกต้องไหม
ค่ะ
จากสิ่งที่แม่พูดเนี่ยลูกคิดว่าเปิดใจในการกลับไปปฏิบัติแค่ไหน
อ่า
ใช่ไหมแล้วนี่ก็
ใช่ ค่ะ
จะทำตามที่แม่บอกไหม
ทำตาม
เชื่อไหมแล้วอย่างวันนี้ที่มาเจอกันการที่ได้มาหาแม่เนี่ยคิดว่าคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญเนาะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จแล้วก็ทำตามที่แม่บอกแล้วก็ผ่านอุปสรรคแล้วก็ทำความเข้าใจในสิ่งที่เราต้องแก้ไขนะ
ค่ะ
เปิดใจไหมนะสาธุนะลูกนะ
ค่ะ